คนทุกคนไปดู
Paljon.
ไหน ไหน พี่ติ๊กบอก บีรีบไปดู มีกระต่าย กระต่าย กระต่ายป่า กระต่ายป่า
Tuossa pöntön ja tuon välissä, tuon pöntön ja tuon hakkuuhärvelin välissä.
โยนุดแม่นาย
Mm.
ทุกคนลูกกระต่าย มันอยู่ระหว่างไอ้ที่ตรงนั้นนะเผา แล้วก็เนี่ยนะข้างหลัง ข้างหลังที่ชันชันไม้เนี่ยเดี๋ยวดู
Ei se lähtenyt, mä äsken meinasin kävellä sen päälle ja se ei lähtenyt mihinkään.
โอ้พี่ติ๊กบอกเมื่อกี้เดินเอาไอ้นั่นมาทิ้งอะเกือบเหยียบอะนั่นไงเห็นไหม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 เนี่ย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 น้องอะไปยังตัวเล็กอยู่เลยนู่นเข้าป่านะลูกนะ รู้ไหมเนี่ยว่าเขามารออะไร <laughs> ตอนเนี้ยใบไม้ต้นไม้กำลังออกดอกออกผลออกคือแตกหน่อน้องจะมารอกิน <laughs> บีมีประสบการณ์ละ สวัสดีค่ะลูก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เกือบเหยียบพี่ติ๊กบอกเมื่อกี้ยุงก็กัดโอ้อันนี้กระต่ายป่านะทุกคน ยังเป็นเบบีอยู่เลยอะอุ้ยมองเข้าไป ดูบลูเบอร์รี่เต็มเลยอะดอกมันอะเดี๋ยวพาไปดู ทุกคนดูน้องน่ารักมาก ไม่กลัวเลยเหรอ วิ่งสิ เอ้า ใกล้มากเลย นี่มือเบียร์เนี่ยกระต่าย ไม่กลัวเลยเหรอ โอ้ยยุงเยอะมาก ไม่กลัวเลยเหรอคะ ฮะ โอ้โห อย่าอย่าอย่าอะไรล่ะเข้าตา แม่ไปไหนไม่รู้ ส่วนมากกระต่ายป่าก็จะอย่างเงี้ยทุกคนเอ่อออกเป็นตัวเล็กละแม่ก็ไปละ ปล่อยให้หาอยู่หากินเองเนาะ เออเนี่ยดูน้องน่ารักมากเลย ตัวเล็กมากดู โอ้ขอถ่ายรูปเลยนะ แชะอือดู ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ไม่ทำอะไรหรอก ขอถ่ายรูป แชะน่ารักมาก อุ้ยเอาเอาไปแล้ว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 อ่านั่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ โอเคไม่กวนละ คนเบียร์พามาดูไอ้นี่อืมอู้ยุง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 ฤดูกาลยุงก็กำลังจะเริ่ม โอ้ยตายละ จะบอกว่าดูค่ะ อันนี้คือโอ้ยยุงบลูเบอร์รี่ ดูผลบลูเบอร์รี่อุ้ยยุงโอ้ยโอ้ยดูทุกคนผลบลูเบอร์รี่ อันนี้คือดอกมันเออไม่ใช่ผล มันกำลังออกดอกนะคะ ถ้าสมมติว่าเห็นเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าตอนกลางคืนไม่ติดลบนะคะ ไม่หนาวเย็นอะบลูเบอร์รี่ปีนี้เยอะ แต่ว่าเขาต้องการน้ำตอนเนี้ยเขารอน้ำทุกคน เพราะว่ามันแห้งมากเลยฝนยังไม่ตกเลยทุกคน รอน้ำนะคะบลูเบอร์รี่รอน้ำแต่ดกมากอุ้ยสวยงาม ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย อยู่ตรงนั้นแหละอันนี้ตอนกลางคืนนะเนี่ยอยู่แถวกองไม้เนี่ยแหละ อืม โอเค บ๊ายบาย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละก็เดินสำรวจบ้านพักร้อนเลยแล้วกันนะคะทุกคน อันนี้คือต้น เชอร์รี่นะทุกคน นี่นะคะ คือเป็นเชอร์รี่ไม้ประดับนะคะ นั่นแหละที่เราเรียกว่าคล้ายๆดอกซากุระเออ ใครได้ติดตามคลิปบีตลอดก็จะรู้ว่ามันเยอะแล้วก็สวยขนาดไหนดูค่ะ ดอกเขากำลังบาน เอ้ย ตูมอยู่อ่ะ อืม ดอกตูมๆเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวรอให้มันไอเนี่ย โอ้โห ให้มันบานก่อนแล้วเดี๋ยวบีมาถ่ายให้ดู เนาะ เดี๋ยวอันนี้มาดูต้นเชอร์รี่ อันนี้เชอร์รี่กิน อู้ยดูดอกสิทุกคน ดอกไหมเฮ้ย เดี๋ยวบีจะกลับกล้องนะแป๊บหนึ่งฟืบ <laughs> ประมาณเนี้ยเยอะ อ่ะเนี่ยค่ะ จะให้ดูทางต้น แล้วต้นก็เตี้ยก็ต่ำมากเลยดู ดูอันไหนเลยดูอันนี้นี่ โอ้สวยงาม โอ้ ต้นนี้ใช่ไหมพี่ติ๊กบอกจะตัดทิ้งเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคนดู มันโน้มอ่ะ เออ มันโน้มลงมาดูค่ะ เห็นไหม ดู นี่ทางต้นนะ แล้วมันอยู่ใกล้กับต้นนี้ แต่คือแบบใกล้อ่ะไม่เป็นไรหรอก แต่เพียงแค่ว่าคือมัน โอ้ย มันเอียงอะเนาะ เดี๋ยวมันจะโค่นล้มอะทุกคน อืม ดูอันนี้ ซูมให้ดูอันนี้ เห็นไหม สวยงามเวอร์ นี่ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ต้น เชอร์รี่ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือเชอร์รี่ช็อกโกแลตทุกคนดู สวยมาก คือดอกนี่แบบโอ้โห เราจะทันนกไหมล่ะ ปีที่แล้วได้ประมาณห้าหรือหกลูก เออ นั่นแหละ <laughs> ได้ห้าถึงหกลูกนะคะโอ้ยสวยมาก ทุกคนสวยงามดูค่ะ โอ้เชอร์รี่ช็อกโกแลตของเรา หวังว่าปีนี้คือจะแบบว่า ทำผลผลิตให้เราเยอะๆเนาะอืม โอ้สวยงาม แล้วก็หย่อมนี้ใช่ไหมหย่อมเนี้ยบีกาจะทำเป็นอย่างนี้ทุกคน เนื่องด้วยว่าไอเห็นไอ้นี่ไหมเสาไอ้ตรงเนี้ย ข้างล่างมันจะเป็นท่อนะคะ ท่อน้ำทิ้งอะเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถปลูกอะไรที่แบบเป็นต้นที่อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อถ้าสมมติว่าท่อมีปัญหาอย่างเงี้ยเราต้องขุดไงตรงเนี้ยพี่ติ๊กก็เลยว่าเออเอางี้ไหมบีข้างหน้าเนี่ยมันเป็นพุ่มต้นบลูเบอร์รี่ บ้านใช่ไหมอันเนี้ยนะคะ ฝั่งเนี้ยกินได้หมดเลย แล้วก็แต่ฝั่งข้างหลังเนี่ยมันเป็นพุ่มดอกไม้แล้วก็พุ่มดอกกุหลาบ บีกะจะแบบว่าเนี่ย ทำเป็นแบบว่าให้มันแบบ เรียบไปเลยเตียนไปเลยทุกคนจะไอ อ่าทำเป็น เนี่ยสนามหญ้าเออแล้วก็เหลือเฉพาะข้างหน้าเนี่ยแหละ อืมเหลือเฉพาะข้างหน้าอันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตมันอาจจะไม่รอดก็ได้เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันทำเฉพาะแบบยอด นี่นะคะ เนี่ย เฉพาะตรงเนี้ยขึ้นมา ตรงข้างล่างเนี่ยก็คือแบบแห้ง นะคะ คงคิดว่าอีกได้อีกไม่นานหรอกเนี้ยก็คงอืม ก็คงต้องโละทิ้ง อันนี้คือบลูเบอร์รี่ลูกเล็กนะคะ อันนี้คือลูกใหญ่เหมือนที่ไปเก็บที่สวนเขาอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะยมฝรั่ง มะยมฝรั่งที่นี่ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องการแดดมาก แต่ที่บ้านบีอะเป็นพุ่มเป็นแบบโอ้โหสวยมากๆเลยทุกคน ที่บ้านพักร้อนก็จะได้แค่นี้แต่ว่าบีก็ทิ้งมันไว้อย่างเงี้ยแหละเออเผื่อมันโต แต่ว่าไอตัวนี้ทุกคน punaherukka punaherukka ในภาษาไทยเราก็คือเออในที่เราเรียกกันก็คือ red currant นะคะ เนี่ยเห็นไหมดูมันผลิตลูกแล้วอะทุกคน สุดไหมล่ะ ดูเร็วมาก อืม เห็นไหม ดูทุกคน จะรีบจะรีบโตไปไหนเนี่ย จะรีบออกผลไปไหนดูค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยดู ต้นนี้เยอะ แล้วก็ต้นที่บ้านก็เยอะทุกคนที่บ้านบีก็ปลูกที่นี่บีก็ปลูกเนาะแต่ถ้าเป็น black currant อย่างเงี้ยบีกินไม่ได้ไงทุกคนกินได้แต่ red currant เซ็งท้องมากเลยเออมันปวดท้องอะเนาะแล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นพุ่มดอกไม้เนาะเดี๋ยวมันจะโตขึ้นประมาณแบบ เอวเราอะเออแล้วก็อันนี้จะเป็น parsakaali อะไรล่ะ เนี่ย หน่อไม้ฝรั่งเออ <laughs> หน่อไม้ฝรั่งบีไม่ได้นี่นะทุกคนให้มันขึ้นสวยๆเดี๋ยวมันจะออกดอกแล้วสวย แล้วก็อู้ ทุกคน อันนี้คือต้นลูกหมูนะคะ นี่ ต้นลูกพรุนของเรา ต้นพรุนคือแบบโอ้โห ถ้าสมมติว่าดอกจะเยอะขนาดนี้แล้วลูกจะขนาดไหนเนี่ย ใบถ้าไม่มีเลยทุกคนดู <laughs> โอ้โห สวยงาม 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 ซูมให้ดูชัดๆนี่ดอกเขาโอ้ย สวยงาม เยอะมากจริงจัง จริงจัง เยอะมาก เดี๋ยวดูนี้สิ นี่ลองกล้องใหม่ไปในตัว โอ้ สวย ทุกคนว่าแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไอ้นั่นดิ ต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลมันตายหรือยัง เออ บีวนแต่บ้านพักร้อนนะฝั่งอื่นฝั่งเนี้ยไม่ค่อยได้วนเลย เดี๋ยว โอ้โหทำไมมันแห้งงั้นล่ะลูกเพ่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  แต่ว่าส่วนมากมันก็ แต่ว่าในเมืองอ่ะ มันก็ออก มันก็อะไรอย่างนี้เลยนะทุกคน อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันแห้งหรืออะไรเนี่ย ทุกคนดู อ้าว อ้าว พี่ติ๊ก Onks tää vielä hengissä? เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนมันอาจจะไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ดู แห้งมากเลยอะ ตอนแรกบีนึกว่ามันจะขึ้นเนี่ย เพราะมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคิดว่ามันจะขึ้นไง ให้ดู เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย หรือว่ามันจะรออีกแป๊บนึงเหรอ แต่มันควรที่จะแบบว่าเริ่มที่จะผลิตแล้วอะ เออ แต่ว่ามีไอ้ไอ้แค่แบบเขียวๆกิ่งก้านใบที่มันขึ้นมาตามต้นนะเห็นไหมแค่นั้นเองอะ เออ ถ้าไม่ถ้ามันตายไม่แปลกเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำทุกคนและน้ำมันท่วมขึ้นมาสูงไงรากเขาอาจจะเน่าเปื่อยไป
Se viime talvi on ollut
อุ้ยเสียดาย
kummallinen rodoille ja
โอ้ยเสียดายเนาะ
talvi muutenkin ollut huono.
แต่พี่ติ๊กบอกว่ามีที่ปลูกที่ใหม่ละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาลง แล้วก็เดี๋ยวมาดูต้นนี้สิ ต้นเนี้ยเหรอเดี๋ยว อันนี้ก็ต้นแพร เฮ้ยต้นแอปเปิลนี่หว่าแอปเปิลแพรทุกคนเออแอปเปิลแพรเออใช่ใช่ขอโทษค่ะบีเรียกว่าต้นแพรตลอดเลยแอปเปิลแพรทุกคนนี่ไงไอ้รอยกระต่ายมากินเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยรอยกระต่ายมันมากิน ปกติแล้วมันต้องชะลูดขึ้นแค่ แบบเป็นเสาเดียวอะทุกคนเป็นลำต้นต้นเดียว แต่พอกระต่ายมากินเสร็จปุ๊บมันก็เลยแบบว่าแยกมันไม่ควรที่จะแยก เดี๋ยวไม่รู้ว่าปีนี้จะมีผลหรือเปล่าปีที่แล้วสามลูกนู่นอยู่ข้างล่างนู่น <laughs> สามลูกโอ้โอเคถ้างั้นไปดีกว่า ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย